สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ กับตัวของ T แปดร้อย นะครับ ที่เกิด Error ขึ้นนะครับ โดย Error เนี้ยจะขึ้นว่า Remote Desktop cannot connect to the remote computer for one of these นะครับ คือให้เรากด confirm ไปก่อนครับ แล้วเราก็ไปที่รูปเฟืองครับ โดยปกตินะครับเอ่อตัว T แปดร้อย เนี่ยครับ การเข้ารูปเฟืองเนี่ยครับ จะเป็นจะมีรหัสผ่านป้องกันไว้ เพื่อการป้องกันเด็กนักเรียนนะครับ เข้าไปซนในการเปลี่ยน ไอ พี นะครับ ในกรณีนี้ครับ ให้เราใส่รหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เพื่อเข้าใช้งานครับ โดยในกรณีที่ขึ้น Error อย่างเมื่อสักครู่นะครับเอ่อผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัว Server Address นะครับ ของเครื่องลูกนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ตรง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองสามศูนย์ เนี่ยครับ ไม่ตรงกับตัวเครื่องแม่นะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงให้ตรงนะครับ เราไปดูเลยครับ นี่เห็นไหมครับว่า ไอ พี มันจะตรงกันแล้วครับ ทีนี้เราก็กด connect ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่าเครื่องพอเครื่อง T แปดร้อย กับเครื่อง Host ไอ พี กับ Server Address ตรงกันนะครับ มันก็จะสามารถใช้